เพิ่นซาเพิ่นลือกันนะครับเนาะมีปลาจีนตัวใหญ่ๆปลานิลปลานิลปลานิลขึ้นเทิงแล้วโอ้ตัวใหญ่
จ้า
กินปลาชิน
โอ้ยโพดหมานคักหมานแน่บาทเดียวได้ประมาณสี่สิบเออ
กินไงกินไงโอ้ยโอ้ยขึ้นเทิงกักเลยวะโอ้ยสวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาลงป่า อยู่บ้าน บ้านใต้ หนองคำไหลนะครับ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มื้อนี้คนมา ถือว่าหนาแน่นเนาะครับ ถ้าเทียบกับหนองอื่นๆที่น้ำลึกระดับสองเมตรสามเมตรนี่หนองนี้ถือว่าคนหลายเนาะ ก็ เพิ่นซาเพิ่นลือกันนะครับเนาะมีปลาจีนตัวใหญ่ๆ ปลานิลตัวใหญ่ๆนะครับเนาะก็เลยมีคน พากันมาหลายหวังจะได้ปลาพวกนี้แหละแต่ว่าที่เห็นอยู่นี่ ปลาจีนก็ตัวใหญ่อีหลีแหละครับนะครับมันโดดให้เห็น เพิ่นเทสให้เห็นนี่ก็ตัวละสามโลขึ้นสี่โลห้าโล นะครับเนาะ บัตรสองร้อยบาททุกที่นั่ง บ่ว่าจะเป็นแหแพหรือสะดุ้งตังนะครับมื้อนี้เราก็เอาสะดุ้งมาลงน้ำแล้วก็เอา เอาแหแพมาลงน้ำนะครับไอ้ตุ่มก็เอามา แพหนึ่ง ถ้าเกิดได้ปลาจีนตัวหนึ่งเนี่ยถ้ามันมีไข่นะครับ ไข่ปลาจีนเนี่ยขายกิโลละสองร้อยนะแถวบ้านเราเนาะ คันตัวหนึ่งได้ได้ไข่เป็นกิโลเราก็ได้ทุนคืนนะครับอยู่ในเราหวังปลาจีนตัวใหญ่นะครับมันก็ โดดให้เห็นอยู่ทั่วไปบ่ฮู้ว่าเราจะได้บ่เท่านั้นล่ะนะครับเนาะ อาจังว่า จังว่ากันนะครับสามโมงเช้าประมาณนี้ล่ะ มาลุ้นกันเบิ่งมื้อนี้ครับ แม่น นางแย้มแล้วก็พี่แพ้วนะนะครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยสวัสดีจ้า
เขาง่ายน้ำกันจ้ามื้อนี้มาลงป่าบ้านใต้
มาจ้า
บ้านใต้หนองคำไหลนะครับก็เป็นปลาสองปีละปลาเลี้ยงปลาปล่อย
ป่ามีแต่ตัวใหญ่ๆแต่ว่าเฮาสิหมานบ่
แล้วเพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงดอกเพิ่นปล่อยธรรมชาติล่ะ เอาเฮาเทสบ่ถูกนี่มันอาจจะเป็นไปได้
ต้องต้องได้แม่นบ่
อืม
ยามเฮ็ดได้นี่บ่หมาน
อืม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวง่ายน้ำกันจ้า จ้า ข้าวง่ายน้ำกัน
ได้ปลากระเบงทั้งพี่เด้อครับจะดุ้งใหญ่ อันนี้มันจะ เจ้ามันสะดุ้ง
ลงแห้งเถอะ ครับ ครับ
ว้าย ขาสะดุ้งหักแล้วบาดนี้ โอ้ยพี่พี่ปลาน่ะ นี่ปลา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 อยู่แต่ฟังนี่ โอ้บาทแรกบ่ท่านเห็นผู้ใดได้ ปลาอยู่ทางไหนน้อ อ้า เข้าตัวดังนั่นไหม คือเขาโพดเห็นไหม สองตัวเลย โอ้ย รุ่นของเฮาสิมีบ่ มาหอดบ่จักเทียบ่ตาลีดเอ้ย โอ้ยังบ่ทันได้ได้จักตัวอยู่
ไว้ทับบ่ครับ ทับนิดนึงเนาะ
เฮ็ดหยัง <laughs> โอ้ตุ่มได้แล้ว ตุ่มได้แล้วแต่ว่าเต้ยยังบ่ทันได้เห็น พี่พ่อคือนั่นเอาแท้ปลาใหญ่น้ำเพิ่นแหม เออมาแล้วมาแล้ว อ้าว <laughs> เอาให้อยู่เด้อตาเอ้ย เออ กำลังมากำลังมา
เอาเบื้องดังนี่ครับ เบื้องดังนี่ครับ อุ้ยไผ่หุ่น อุ้ยอุ้ยไผ่ขึ้นหนักคักอยู่ อยู่บ่น้อ ไผ่คักอยู่ดิ โอ้ยต่ำอยู่ครับต่ำอยู่ต่ำอยู่ ไปก่อนจักหน่อยก่อน ต่ำอยู่นอกหรืออยู่ใน โอ้ยไผ่ยางจังเลย เขาเข้าบ่น้อเนี่ย ตัวต่ำแห้งอยู่ดิครับน่าจะอยู่ในเผาอยู่ดอก หอดไป ครับเอาเอาเอา ปลานิ่นปลานิ่น นี่เห็นเรื่องแล้ว โอ้ตัวนี้โอ้ กินปลาชิน โอ้ยของ ของใครยัง สองสามครับ โอ้ โอเคมัน เห็นไหม
เออ เต้ยได้แล้ว โอ้ได้ซีไว้บาดนี้ <laughs> มันมันมักไว้ตัวหันจังได้ เอาอีพ่อดูบาดนี้ เห็นบ่ ป้าวอีกแล้วพอลิด
อ๋อปลาจีนตัวนี้นี่ เอายากไป มือเนี่ยครับ ปวดขี้บอกแล้วยินว่าดูดมือได้ ไป โอเคเคลียร์ ยีสบตัวหนึ่งครับยีสบตัวหนึ่ง
โอ้ มันเทว่าดังนี่ ได้สามตัวคุ้มค่าบัตรแล้วเด้น่ะ ปลาปลากินสองตัวแล้ว เออ อย่าออกเด้ออย่าออกเด้อ <laughs> พ่อใหญ่คือบ่ได้ปลากินได้วะ
เออมาละ หุยหุยต่ำแห้งครับต่ำแห้ง มายังวะ ต่ำตึบตึบยังสิปะนิ่นบ่ ต่ำแล้วว่าไพ่น่าจะเข่าเผาแล้วครับ โอ้ยออกแล้วไปหาพ่อคนละ <laughs> มามาเขาเผาเผาเผาโอ้เขาบ่บุครับ อะไรออกไปแล้วตัวหนึ่งตามแห้งอยู่เด้ บ่ได้มั่งไว้ก็เป็นสิละ แหบ่มั่ง อุ้ยต่ำอยู่อุ้ยกินอีกแล้วครับกินแล้วกินได้กินได้ โอ้ ย่างไงตัวนี้ อ๋อ โอ้ไปกินนะ ไงแห้งครับ
ปลากินใหญ่เด้อพอลีเด้อจักตัว เอ้ามาแล้วมาแล้ว ปลาหยัง ปลาหยังปลาหยัง คือบ่ดิ้นวะ ตัวนี้บ่โดดเลย เอากำลังมา <laughs> เอาให้ได้เด้อตาเอ้ย โอ้ เออ ผ่านแล้ว <laughs> ได้ไปกินน้ำเพิ่นแล้ว อืม
ยังแหด่านนี้ครับเนี่ย แหนี่ด่างบ่บ่ห่าง หกเส้นหน่อยก็หมูหุ้ยตำแล้วตำแล้ว ตำอยู่ตำอยู่ โอ้ยมันยุ่งเรื่องกักเลยครับพูดอ่ะ กินไงกินไงโอ้ย โอ้ย ขึ้นเทิงกักเลยวะ โอ้ย ไปแล้วครับไปแล้ว ดึงไว้บ่ได้เลย ขาดขาดขาด ขาดไปเลย ขนาดไว้ต้องมาโดดนี่เนี่ย ว่าแม่สิอยู่ โอ้ยบักไงครับตรงใดนี่ ผมว่าได้ดึงแหไว้ได้ปล่อยอยู่แต่ว่ามันเค็ง อ๋อยังมีอยู่ครับ ยังไพ่อยู่ตัวบ่ฮู้ว่าปลายัง โอ้มันจะอยู่แล้วตรงใดนี่โอ้ แต่ว่ายังป่ามีป่าไผ่อยู่ครับอ๋อ โอ้ปลอบใจยักตัวบ่เนาะป่านนี้กินก็ได้ ขาดไปตรงนี้ครับ โอ้ย เสียดายเสียดายตรงนี้ ปลอบใจปลายังน้อนี่ ปลาตะเพียนครับ
โอ้ยมันต้องเอาของนี่นี่เนาะ เออมาใหม่ มามามาให้ตาเนี่ยโอ้ยเป็นแฮง โยกเก็บแฮง
ปลาใหญ่ ได้นี่ได้สามตัว เออขึ้นขึ้นไปอีกก็
แมวมันสิกินแต่คำที่มีใบไม้ติด แมงมุมมันสิกินแต่คำที่มีใบ
เอาออกบ่ ออก ขาดไปเลยบ่ บ่เราบ่
มองได้เทศนี่ ติดนี่อยู่หั่นล่ะ อืมมาแล้ว ปลาหยังปลานิล
ยายน่ะไปอีกแล้วบ่ ไปแล้ว
เอ้ามาแล้วบาดนี้ <laughs> มาแล้วมาแล้วตะลิด มามามา เอามันได้เด้อตาเอ้ย อืมเอ้าอันนี้ก็ได้โดดออกจ้อย
เอาเอาเมียง ขาดไปว่ามันหาโลละไปจีนตัวนั้น มันขึ้นเผา ห้าวมา เอาไปทางอื่นเป็นไงครับ ทางอื่นเป็นไง รอทางอื่นบ่คือ กลับมาคือเก่า พอมาแล้วครับปลาจีน โอ้มันไผ่อยู่นะอันบ่เข้าแห่ป่ะ โฟมหมดแล้วครับ เอ้านินปะนิน โอ้ บ่ได้มาซีดเบ็ดบ่ครับตอนเพิ่นเปิดซีดเบ็ด
ไป อันนี้ปลามันหน่อยปลามันบ่คู่คน
หนังนี้ครับ อันนี้บ้านมั่งไว้โดนเติบแล้วล่ะ แต่ว่าไผ่เต็มแหครับ จักจะอยู่ยักตัวบ่ <laughs> ทำ ง่ายแล้ววะ อ๋ออ๋อ เมื่อเพิ่นเปลี่ยนขาวะ ไผ่ในแหครับต่ำแหบักแห้ง อยู่เด้ออยู่เด้อขอเฝ้าเด้อ เผาเด้อเผาเด้อ ตัวใหญ่อยู่เดิครับต่ำแห้งๆนะตัวนี้ <laughs> บ่คอวานเลิกป่านนี้บ่ไหวน้ำมัน นะครับเนี่ย ครับ จักหน่อยมันก็บ่ไหวดอกมันมุดโดนเลย ได้อยู่ครับได้อยู่ ปลาอย่างครับ พอเป็นปลาจีนเด้อต่ำแห้งๆ จีนดีๆครับจีนดีๆ โอ้ยางใหญ่ตัวนี้ โอ้ยาใจเย็น โอ้ใจเย็น โอ้แห้งหลายครับวะ เอ้ย
อืม ปลานิล กำลังมากำลังมา โอ้ย <laughs> ของของเจ้าของ
อืมปลานิ่นครับ ก็ ว้า
รางวัลก็สิเอามือนี้
ตัวนี้
ตัวใหญ่นี่บ่
นี่ตัวนี้ตัวนึงเห็นอยู่นี่
ไปจีนตัวใหญ่นี่บ่
นี่ก็มีรางวัลแท้ละ
ว่านี่ตัวนี้สิได้อยู่นี่
ตัวนี้ สิบ่ได้อยู่บ่ยังบ่ได้ก็สิบ่แปดโลอยู่บ่เจ็ดโลแปดโลอยู่บ่
ฮอดเนาะ
อืมถึงอยู่นะ
นี่ตัวใหญ่นี่ฮอด
เจ็ดแปดโลนะคิดว่าน่าจะอยู่
โอ้ยชนะไอ้จอนแล้วน้องนี่ ไปจอนนี่ ชนะไอ้จอนแล้วน้องนี่
โอ้ยสนาจังน้องเนี่ยเถอะเว้ยเสียดเอ้ย
เบิ่งผู้หมานเพิ่นก่อน
อืมหมานครับ
เสี้ยนป่าทางสว่าง
อืม
ลูกๆทางสว่าง สว่างบ่หำ
แม่นครับ
ครับสว่างแต่ว่า
ครับ
เพื่อสว่างนี่ล่ะ
สว่าง ทั้งวาลิต
สว่างวลิตนี่ล่ะ
จ้า โอ้ยโพดหมานคักหมานแน่บาทเดียวได้ประมาณสี่สิบตัว แม่นับเบิ่งแล้วว่าแม่นฮอดสี่สิบอยู่เด้ พูดนะ ปลาตัวละสี่ห้าหกโล
โลว่า
สุดยอดเลย เอาผู้เดียวคักแน่เว้ย
ตัวน้อยสามโลเนาะตัวน้อยก็หมูสามโลเนาะนี่
จ้า
ห้าโล
ห้าโลหกโลพูดนะ
ตัวสิ
แม่นเบิด
ตัวนี้สิบ่เจ็ดอยู่บ่เนี่ยตัวนั้นสิประมาณจักแปดที่เก่า
แม่น ป่าหมู่หนึ่งเขาเบิดเขาแน่เลยพุ่นนะอุปดบ่ทันแล้วอยู่พุ่น
เลี้ยงหันเจ็ดแปดตัว
บ่มีโอกาสได้หว่านอีก <laughs> เพราะบ่แน่บ่แล้ว ส่ำนี้ก็พอแล้ว เอาหมานหมานผู้หมาน
ไอ้ตัวมันยังมาถือตะเวทบัดสีจบ
ได้เอาปลามาฝากฝาก <laughs> ใส่ทั้งอัน
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งในช่องต่อแม่
จ้า <laughs> ทักแต่วาง โอ้ยขอบคุณหลายๆลาขอบคุณหลายๆปลาดอกปลามาให้กินยี่ดิ
เล่าอันไหนสี่สิบตัว
เออ
บาท
เอามีหมอรับน้ำบ่
ครับ
เอา
ปลาสะดุ้ง ปลาจีนใหญ่สองตัวนะครับตกไข่ตัวหนึ่งอยู่ดอก อ่ะมีปลานิลนำสามสี่ตัวอยู่ครับ บัตรสองร้อยเนาะ
คุ้มอยู่ดอก ปลาสุดตัวนี้ก็คุ้มแล้ว
นี่สิได้ห้าหกโลอยู่ดอกนะครับ อืม ปลาแหครับเนาะ ปลาตัวใหญ่ครับ มีปลาจีนแหละครับแล้วก็ปลานิล ใส่งามอยู่ยี่สกตัวหนึ่งใส่โลละนอกนี้ก็ ปลาจีนน่าจะ ใส่หกเจ็ดก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปสั่งเบิ่งอีกเทื่อ สามสี่ตัวเนาะ เอ้า พอหมานอยู่ดอกเนาะบางคนเพิ่นแฮ่งบ่ได้พู้นล่ะปลาจีนครับเราก็ได้มา พอสมควรอยู่ล่ะเนาะ แต่ว่าผู้ที่หมานคักอีหลีหว่านบาทเดียวได้เป็นซาวก็มีครับ <laughs> ก็แล้วแต่ ตำแหน่งนะครับผู้ใดหมานผู้บ่หมานเนาะแต่ว่ามื้อนี้เราคุ้มอยู่ แต่ว่าหมานกว่าหลายๆคนพู้นล่ะปลาจีน หกเจ็ดตัวนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับ สำหรับมื้อนี้ต้องฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ เต้ยบ้านนอกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ